ผ่อนบ้านครบ 3 ปี ไม่อยากรีไฟแนนซ์ทำอย่างไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ การรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเราผ่อนครบ 3 ปีขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะลดดอกเบี้ยผ่อนชำระให้มันถูกลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากรีไฟแนนซ์เนี่ยมันจะมีวิธีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 1 วิธีนะครับที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เรียกว่าการ retention ครับผม การ retention เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไปขอลดดอกเบี้ยนะครับกับทางธนาคารที่เราผ่อนอยู่นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปคุยกับทางแบงค์ได้เลยครับ อาจจะบอกเขาว่าเราต้องการที่จะลดดอกเบี้ยการผ่อนเนี่ยครับให้มันถูกลงเหมือนช่วง 3 ปีแรกที่เราผ่อนอยู่ครับ แต่การที่เราจะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เราจะต้องเป็นลูกค้าชั้นดีของทางธนาคารซะก่อนนะครับผม ซึ่งก็หมายความว่าเราจะต้องจ่ายภาระของเราเนี่ยครับตรงตามเวลาทุกงวดนะครับ ไม่มีการจ่ายล่าช้าหรือว่าค้างชำระครับผม ซึ่งเมื่อทางแบงค์เนี่ยเขาพิจารณาแล้วเนี่ยเราไม่มีประวัติในการจ่ายล่าช้าหรือติดแบ็คลิสต์ใดๆนะครับเขาก็จะลดสินเชื่อให้เราได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมองว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าชั้นดีของทางธนาคารครับผม และสำหรับใครนะครับที่ตอนนี้กำลังสนใจอยากมีอสังหาเป็นของตัวเองนะครับหรืออาจจะอยากลงทุนในอสังหาเนี่ยแต่ยังไม่มีความรู้มากพอนะครับก็สามารถทักเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่เพจของเรานะครับไว้ Asset ยินดีตอบคำถามขอบคุณครับ